ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มาก คืออันนี้คือไซส์ปกตินะ นี่นี่ใบให้แล้วว่าเราสั่งอะไรมา อันนี้คือไซส์พิเศษนะจ๊ะ ไหนมาดูซิ <laughs> มันสะใจเว้ย ครั้งที่แล้วอ่ะ เออ ครั้งที่แล้วเราก็สั่งกล่องใหญ่เหมือนกันนี่ The Valley of the Lamb นี่ นี่นี่นี่ อันนี้เจ้าแกะครั้งแรกของร้านนี้ อันนี้ครั้งที่สองนะคะ ร้านเดิม บ้านส้ม บ้านส้ม อุ้ย Pastoral Tarot นะคะ จะเป็น feel แบบท้องทุ่งอะไรอย่างนี้ ท้องทุ่งทุ่งนา อุ้ย มันสวยจังเลยอะไม่อยากแกะเลย สะท้อนปะ นี่ นี่ โอ้โห ข้างในยังสวยอ่ะ วางไง อันนี้มีถุงผ้าให้ด้วยนะคะ เป็นแบบนี้ นี่ โอ้ feel feel แบบว่าท้องทุ่งจริงๆนะ นี่ อันนี้ก็เอาไว้ดึงนะคะ เชือกตัวนี้เผื่อใครไม่รู้ เอาไว้ดึง อย่างนี้ ปั๊บ นี่คือคู่มือเหรอคุณพี่ ใหญ่มาก โอ้ my god โอเค อ่านไปเลยค่ะ ให้ตาแตก นี่ ว้า มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ซีนดีจังเลยอ่ะ นี่นะคะ ไปกันต่อ ของแท้ลิขสิทธิ์นะคะ นี่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ feel คุณหนูเนาะ feel แบบว่า เออ ผู้ดี ดู ดูดี ดูเรียบร้อยอะค่ะ นี่นะคะ The Fool Magician High Priestess Empress ไพ่ลื่นมาก Emperor Hierophant นะคะ เดี๋ยวไปดู part ที่เป็น Minor บ้าง นี่ อันนี้คืออะไร Seven of Wands นี่นะ น่ารักจัง นี่นะคะ โอเค ไพ่ลื่นอ่ะ ไพ่ลื่น ชอบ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  แล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีดเกินไป ไม่ได้ ไม่ได้หนักด้วยนะคะ แล้วก็บาง บางสำรับที่ซื้อมามันเงาเกิน แล้วเขาตัดขอบไม่ดี แต่อันนี้ตัดขอบดี ดี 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 เฮ้ย The Lover น่ารักอ่ะ นี่ The Lover นะคะ โอเค ถ้าใครรอฟังคำทำนายก็กดติดตามไว้ได้เลยนะ ถ้าจบการรีวิวเท่านี้